หมึกกะสด คนกะสวย หนุ่มๆ โปรดรู้ไว้ด้วยว่าน้องผมน่ะยังโสด แหม สวัสดีครับ ผู้ใช้เน็ตแบบเติมเงินหรือรายเดือน หรือผู้ลักใช้ไวไฟเฮือนผู้อื่นก็ตามซ่าง มื้อนี้เชฟไพ ภูไทกะเทินมีเมนูมานำเสนอ บ่ต้องไปฮอดอันดามัน บ่ต้องไปฮอดอ่าวไทย แค่ขี่รถมาตำบลดงมะไฟก็ได้กินแล้วสำหรับเมนูหมึกช็อต เชฟไพขออนุญาตบาดคำที่อาจสิมีผู้บ่เห็นด้วยนำกับเมนูนี้ แต่ถ้าบ่มีไผเว้าหยัง เฮาก็ไปตำกันเลย เอ้า เว้าแล้วก็ไป เอาหมึกช็อตลงไปจุ่มในน้ำจิ้มรสเด็ด รับรองเผ็ดตั้งแต่ลิ้นไก่ ตับ ไต ลำไส้ใหญ่ และกระเพาะอาหาร เพื่อความอิ่มหนำสำราญ สั่งหมึกซาซิมิไว้อีกเมนูหนึ่งไว้รองท้อง เว้าแล้วก็เฮาก็มาลองหมึกช็อตที่เฮาแช่ไว้กันได้เลยครับ กินไปหยอกเมไปครับ บอกว่าปลาหมึกนะยังมีโหนด แต่เธอบ่อยากเจ็บปวดนะ ต้องซัพพอร์ตเรา แหม เชฟไพซิมเบิ่งแล้วครับ โตแรกติดใจ โตต่อไปติดคอ แหม เว้าหยอกครับ เว้าหยอก หมึกกะหวานหวานแซ่บแซ่บครับ มื้อนี้น้องปาล์มน้องสาวคนสวยครับ สิมารีวิวการกินให้เบิ่งด้วยว่าแซ่บส่ำใด บอกเลยว่าตอนนี้สถานะน้องคือคนโสด เพราะอยากเป็นคนโปรดของใครหลายๆ คน แหม ผมฮู้แล้วว่าน้องเป็นหยังคือยังโสดถึงปานนี้ เพราะน้องกินบ่เซาบ่เว้านำไผเลยครับ เบิ่งทรงสิแซ่บแฮง เบิ่งพู้น เป้ยเนาะ ข้อยสะออนเจ้าเด้ล่ะเอ้ย ถือว่าเป็นจุดเช็คอินสำหรับผู้ชอบทานชอบชิมอาหารทะเลสดๆ สำหรับเมนูอาหารก็มีหลายกว่านี้ ไปสั่งไปตำกันได้เลยครับ ที่ร้านอาหารทรีเฮาส์ เอา กินไปเลยน้องละ ถ้าเฮาเชื่อมั่นนะ หมูสามชั้นก็แค่ผักลวก แหม มื้อนี้เชฟไพขอตัวลาไปก่อน โชคหมานทุกพื้นที่ โชคดีเป็นของทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ